สวัสดีเจ้าวันนี้จ๋าก็จะพามาเที่ยวคำชะโนดนะจ๊ะหลังจากที่รับปริญญาคุณแม่เสร็จจ้า ด้านหลังน้องจ๊ะจ๋าก็จะเป็นคำชะโนดนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ตอนน้องจ๊ะจ๋ามาถึงน้องจ๊ะจ๋าก็หิวข้าวนะคะ น้องจ๊ะจ๋าก็จะพาไปหาของกินแซ่บๆจ้า ก็เดินน้องนายน้องนายไปกันเลยจ้า ตอนนี้น้องจ๊ะจ๋าก็สั่งอาหารก่อนนะจ๊ะ พอได้อาหารแล้วเราก็ไปทานกันเลยจ้า น้องจ๋าก็ได้เป็นไก่ย่างส้มตำนะคะ ไก่ย่างเนื้อฉ่ำมาก ส้มตำน่ากินมากเลยค่ะ อือหือ เห็นแล้วน้ำลายไหลน้องจ๋าก็ขอตัวทานก่อนนะคะ น้องจ๋าทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ น้องจ๋าจะพาเดินเข้าไปชมคำชะโนดจ้า ก็เดินน้องในน้องในเข้าไปเลยจ้า แล้วน้องจ๋าก็ไปรับบัตรคิวจ้า เสร็จแล้วก็เดินไปเลยจ้า เดินไปขึ้นสะพานไม้นะคะ ก็เดินน้องในน้องในไปเลยจ้า ก่อนจะเข้าไปไหว้ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาก็ถอดรองเท้าก่อนนะคะ แล้วก็เดินน้องในน้องในไปเดิมไปเหมือนเดิมจ้า น้องจ๊ะจ๋าก็เปิดกระเป๋าถูองค์พญานาคนะคะ เพื่อเปิดรับทรัพย์จ้า เป็นความเชื่อของน้องจ๊ะจ๋าเองจ้า พอเข้ามาข้างในบรรยากาศเงียบสงบเย็นสบายมากเลยค่ะ น้องจ๊ะจ๋าก็ขอตัวเดินก่อนนะคะ แล้วก็เดินน้องไหนน้องไหนไปเลยจ้า ใกล้จะถึงแล้วนะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นศาลเจ้าปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาคนเยอะมากเลยค่ะ น้องจ๊ะจ๋าก็จะไหว้พานบายสีนะคะ ช่วงนี้ก็จะใช้เสียงที่เงียบสงบ ลมเย็นมากเลยค่ะ สบายมาก พอไหว้เสร็จแล้วน้องจ๊ะจ๋าก็จะพาไปไหว้ต้นมะเดื่อยักษ์นะคะ ต้นมะเดื่อยักษ์ใหญ่มากเลยค่ะ เพื่อขอเรื่องโชคลาภเรื่องทรัพย์เรื่องเงินมาขอได้นะคะ พอหลังจากไหว้เสร็จแล้วน้องจ๊ะจ๋าก็จะเดินต่อไปเรื่อยๆนะเลยนะคะ เดินน้องในน้องในต่อไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้ก็จะใช้เสียงที่สงบนะคะ น้องจ๊ะจ๋าก็มาถึงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วนะคะ ใหญ่มากเลยค่ะ พอหลังจากนั้นน้องจ๊ะจ๋าก็เอาน้ำศักดิ์สิทธิ์มาลูบหัว ลูบหน้า ลูบมือค่ะ เพื่อเป็นสิริมงคลจ้า พอเสร็จแล้วน้องจ๊ะจ๋าก็จะเดินกลับจ้า เดินน้องน้อยน้องน้อยไปเลยจ้า ก่อนจะกลับน้องจ๊ะจ๋าก็จะมาขอ ลาปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมา ก่อนที่จะกลับศรีสะเกษจ้า น้อง